สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยพี่เอจะมาแบ่งปันเรื่องหนึ่งนะ ก็คือว่าเป็นเรื่องของการบริการหลังการขายของ Seller eBay แต่ Seller eBay กลุ่มนี้นะคะ ก็คือจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เราจะมาดูกันว่าการบริการหลังการขายของ Seller จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีข้อดีอย่างไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่พี่เอเอามาแบ่งปันวันนี้เผื่อน้องๆเอาไปปรับใช้ในร้าน eBay ของน้องๆได้นะคะพี่เอต้องบอกก่อนค่ะว่าใน บนตลาดของ eBay อะค่ะ เวลาเรา สมัครเป็นสมาชิกของ eBay นะคะ เราจะมีสถานะบนเว็บไซต์ของ eBay ด้วยกัน 2 สถานะนะคะ ก็คือการเป็น buyer ผู้ซื้อนั่นเอง และการเป็น seller ก็คือผู้ขายบน eBay นะคะ ที่แน่ๆเลย เวลาเราเนี่ยกำลังจะขายสินค้าอะไรบนตลาดของ eBay แล้วเราอยากจะไปแชร์ market ของตลาดของกลุ่มสินค้าเหล่านั้นนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า seller ที่เขาขายกันเนี่ยเขามีบริการหลังการขายอย่างไร ฉะนั้นอย่างที่น้องๆหลายคนคงทราบว่าพี่เอเนี่ยได้มีการเปิด Account ใหม่เนาะในการขายสินค้าคือขายการ์ดโปเกมอนนะคะ ซึ่งเป็นการ์ดโปเกมอนภาษาไทย โปเกมอนนะคะเขา เป็นได้ทั้งเรื่องของการเป็น player ก็คือเป็นนักเล่นนะคะ นักเล่นการ์ดเพื่อไปแข่งขันในระดับประเทศในระดับโลกก็ได้นะคะ หรืออีกมุมนึงเนี่ยคุณจะเป็นแบบ นักสะสมนะคะ ก็คือสะสมการ์ดนั่นเองนะคะ ว่าการ์ดใบไหนเนี่ยหายากเราก็สะสม เพราะการ์ดบางใบเนี่ยพอเวลามันผ่านไปมากๆเนี่ยนะคะ การ์ดก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้นมากนะคะ ในการเอามาประมูลกัน แล้วก็ได้ข่าวมาแล้วแหละว่ามีการ์ดใบหนึ่งเนี่ยจบประมูลไป 15 ล้านบาทอย่างเงี้ย ซึ่งเป็น First Edition นะคะ เป็นการ์ดที่ผลิตเป็นรุ่นแรกฉบับแรกที่มันออกมาเมื่อปี 1995 อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นพอพี่เอรู้แบบนี้แล้วเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาอยู่ในวงการของการ์ดเนี่ย ที่แน่ๆเลยพี่เอยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าวันนี้พี่เอจะมาขายของบน eBay แล้วขายการ์ดโปเกมอนเนี่ย seller ทั่วโลกเนี่ยเขามี service mind การบริการหลังการขายเนี่ยของการขายการ์ดเนี่ยยังไงบ้างนะคะ พี่เอเนี่ยตัวร้านของพี่เอเองนะคะ ไม่ได้เป็นแค่เพียง seller เท่านั้น แต่พี่เอเนี่ยเป็น buyer ด้วยนะ ที่ซื้อสินค้าบน eBay ทุกวันนะคะ ถ้าในมุมของ การ์ดโปเกมอน พี่จะสะสมการ์ดโปเกมอนทั้งภาษาไทยก็สะสมนะคะ ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ยังไม่ได้สะสมแบบ 22 ภาษานี้ยังเลยนะ และคราวนี้เดี๋ยวพี่จะมาให้ดูนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจก่อนที่พี่จะขายการ์ดโปเกมอนเนี่ย พี่จะซื้อการ์ดโปเกมอนจากบน eBay นี่แหละ bid ประมูลเอยหรือซื้อแบบ Buy It Now เองก็ตามนะคะ ซื้อเข้ามาใบไหนที่เราสนใจใบไหนที่รู้ว่ามันจะทำราคาได้ เราซื้อขึ้นมาเพื่อเราอยากเห็น service การบริการหลังการขายของคนขายการ์ดโปเกมอนนั่นเองนะคะ คราวนี้พี่เอมีตัวอย่างให้กับน้องๆดูนะคะเผื่อน้องๆเป็นไอเดียว่าอ๋อเนี่ยเขามีวิธีการนะคะไม่ใช่แค่ การขายการ์ดโปเกมอนนะเราสามารถเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในร้านของเราในการขายสินค้าอื่นๆได้นะคะพี่เอมีตัวอย่างให้เอา seller มาให้ทั้งหมด 3 คนแบบนี้นะ นี่คือ seller ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในเนื่องจากพี่เอแกะตัดซองเรียบร้อย แล้วก็ให้ feedback เข้าไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนพี่เอจะมาอัดคลิปให้น้องๆ แล้วพี่เอก็แพ็คกลับไปเหมือนเดิม เพื่อมาให้น้องๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู Seller แต่ละคนกันนะว่าเขามีวิธีการยังไง แล้วน้องๆลองให้คะแนนดูนะคะว่า ถ้าวันนี้น้องเป็นผู้ซื้อแบบพี่เอ น้องจะประทับใจการบริการหลังการขายของเขาไหมนะคะ คือ seller 3 คนนะคะที่พี่เอจะเอามาให้กับน้องๆดูนะ เราจะมาดู seller คนแรกกันก่อนนะอ่ะพี่เอเอาซองนี้ น้องๆเห็นอะไรนี่พี่เอขอปิดที่อยู่พี่เอก่อนนะคะ Seller คนนี้นะคะ ส่งเป็น airmail แต่จดหมายทางอากาศนั่นเองนะคะ เป็น letter แล้วก็มีตัวของสแตมป์ตรงนี้ให้นะคะ คราวนี้เห็นไหมข้างหลังเขาก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็นแบบ free shipping นะคะ คราวนี้ข้างในเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเกิดวันนี้คนขายการ์ดนะ สังเกตไหมคะว่าวันคนขายการ์ดเนี่ยเขาจะมีแพ็คแบบนี้มาให้เลยนะคะ คือแพ็คเป็นกระดาษแข็งอีกทีนึง แล้วสิ่งที่เขาให้กับข้างในกับพี่เอนี่ค่ะ พี่เอซื้อ booster นะคะ นี่ Star V Star Universe นั่นเองนะคะ เป็น box ที่ทุกคนต้องสะสมนะคะ ซึ่งเป็นการ์ดสวยมากๆ เห็นไหมคะว่าเขาไม่มีอะไรเลย เห็นไหมเขามีการแพ็คก็คือส่งแบบ free shipping แล้วก็มี packing ให้เพื่อไม่ให้การ์ดเนี่ย หักนะคะหรือเสียหาย ฉะนั้นอันนี้พี่เอซื้อเป็น booster มาแบบ bid ประมูลสินค้า เราจะเห็นว่าคนแรกถามว่าน้องๆประทับใจไหม ถ้าเป็นพี่เอพี่เอก็ยังให้ feedback เขา 5 ดาวอยู่นะ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีตัวนี้ในการกันกระแทกนะคะ แล้วทำให้การ์ดเนี่ยไม่เสียหาย นี่คือ seller คนที่ 1 นะคะ คราวนี้มาดู seller คนที่ 2 ที่พี่เอจะเอาตัวอย่างมาให้ seller คนที่ 2 เหมือนเดิมเลย เขาก็จะส่งแบบ letter เหมือนกันนะ แล้วก็ที่แน่ๆเห็นไหมคะว่าเขามีสแตมป์เป็นแบบนี้ อันนี้พี่เอมีความรู้สึกว่าเขาน่ารักนะ เพราะพี่เอเก็บสะสมสแตมป์จากญี่ปุ่นเลยนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นสแตมป์แบบนี้ คราวนี้เรามาดูพัสดุข้างใน ว้าว เห็นไหมว่า seller ที่ 1 นี่คือ seller คนที่ 2 แตกต่างกันนะคะ อันดับแรกเนี่ย เขามีจดหมายน้อยให้เราด้วยนะ เขามีคำพูด เห็นไหมคะว่าเป็นรูปหน้าผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีส่งรอยจุ๊บมาให้นิดนึงนะ แล้วก็จะเห็นว่าเขาเนี่ย มีแบบนี้นี่เห็นไหมห่อพลาสติกมา1อย่าง 2 เขาก็จะ มีชื่อร้านของเขานะคะ มี QR code ให้ด้วยนะ ว่าสามารถไป follow เขาที่ Instagram ได้นะคะ แต่พี่เออยากจะบอกว่าพี่เอไม่ค่อยขายนอก eBay นะ แล้วก็อันนี้นี่เห็นไหมคะ ก็เป็นเหมือนกัน นี่ก็คือ booster เหมือนกัน เป็น booster V Star Universe เหมือนกัน เป็นภาษาญี่ปุ่น ถ้าวันนี้น้องลองเปรียบเทียบระหว่างเคสที่1นะคะ เคสที่1 seller คนที่1เนี่ยที่เราเห็นนะคะ seller คนที่1กับคนที่2เราจะเห็นความต่างกันเลย เขาส่งมาเหมือนกันในราคาชิปปิ้งเท่ากัน เพราะเป็นจดหมาย airmail เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือคนนี้ seller คนที่1เนี่ยเขาไม่มี เขาเอาง่ายๆนะ เขาไม่มีการขายนอก eBay เขาซื่อๆเลย ถ้าจะซื้อกับฉันก็คือซื้อผ่าน eBay แต่ seller คนที่2เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะซื้อกับฉันอีก คุณสามารถไป follow เขาได้ใน Instagram นะคะ แล้วสามารถซื้อกับเขาได้ใน IG ได้อีก เห็นไหม มันก็จะเป็นคนละสไตล์แล้วเนี่ย ฉะนั้นอันนี้เนี่ย seller คนที่2เนี่ย มันก็คือเป็นการเพิ่มช่องทางในการติดต่อให้นั่นเอง มี QR code มีจดหมายน้อยให้แบบนี้นะคะ นี่คือ seller คนที่2 เห็นไหมน้องจะเห็นแล้วว่าเทคนิคของ seller ทั้ง2คนเนี่ยมันต่างกันแล้ว เรามาดู seller คนที่3นะคะ ถามว่านะ ถ้า eBay รู้ seller คนนี้นะคะ มีการขายนอก eBay แล้วเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยไปซื้อกับร้านนี้ โดยซื้อผ่าน IG และแต่มีปัญหาปุ๊บ แล้วมาคุยกับ eBay อันนี้ eBay ไม่รับผิดชอบนะ ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครทำวิธีนี้แบบ seller คนที่2 เมื่อไหร่ก็ตามเคสมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ขอคืนเงิน refund หรือไม่ว่ากรณีไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีการซื้อขายนอก eBay eBay ไม่รับผิดชอบค่ะนะคะ อันนี้ให้ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่างนะ วันนี้น้องๆจะเลือก seller 1 หรือ seller 2คะ ต่อไป seller คนที่ 3 นะ เห็นไหมคะว่า seller คนที่ 3 นี้แตกต่างมากเลย 2 คนนี้ส่งแบบ letter ธรรมดา แต่อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ มีเลข tracking number เรียบร้อย มีเลข tracking number พัสดุนะคะ เรียบร้อยเลย มีเลขพัสดุติดตามตัว 2 คนนี้ไม่มีพัสดุติดตามตัวนะ อันนี้มีเลขพัสดุติดตามตัว อย่างที่ 2 เขามี CN 22 ชัดเจน อย่างที่ 3 เขาเขียนราคาให้เลยนะคะ ว่าสินค้าชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 7 เหรียญนะ คนนี้เนี่ยที่แน่ๆนะคะ อันนี้เห็นไหม เขาใส่ซองที่ใส่เนี่ยก็แตกต่างนะคะ ซองที่ใส่คือเป็นซอง bubble นะ เป็นซองที่มี bubble ในตัวแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้เพ่ไปต่อนะ พอเข้ามาสิ่งที่เห็นนะคะ น่ารักมากเลย ก็คือว่าเขาเนี่ยมีการวาดรูปนะคะ พี่เอไม่รู้ว่า เขาวาดเองหรือว่าเป็นลูกเขาวาดนะ ก็น่ารักดี พี่รู้สึกว่าเขาน่ารักอ่ะคนนี้นะ แล้วเขาก็มีการเขียนขอบคุณอะไรมาให้กับเรานะคะ แล้วก็ข้างหลังเห็นไหม นี่คือ seller คนที่3นะ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมี QR code หมดเลยนะคะ ว่าจะไปซื้อร้านเขาเนี่ยซื้อได้ที่ไหน category เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ติดตามเขาได้ยังไง เขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้บอกให้หมดเลยนะ อันนี้เขาก็จะมีจดหมายน้อย ต่อไปนะคะ ข้างในเขาเห็นไหมว่าเขาจะมีรายละเอียดตรงนี้มาให้อีก มีจดหมายน้อยอีกนะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่ค่ะ พอเราแกะเข้ามาสิ่งที่เขาน่ารักก็คือว่าเขามีจดหมายน้อยแบบนี้ไม่พอนะ เขามีการ์ดแถมมาให้พี่เอ1ใบ แล้วเขาก็มี booster นะคะ ที่เราซื้อมาตรงนี้7เหรียญเนี่ย เห็นไหมคะว่าเขาแปะบนกระดาษแข็งแบบนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดการหักงอเกิดขึ้นนะคะ นี่คือเทคนิคของ seller คนที่3นะคะ วันนี้น้องๆเห็นเทคนิคแบบนี้แล้ว เห็นหรือยังว่าทำไมการซื้อสินค้าบน eBay มันถึงมีความสำคัญรู้ไหม เพราะเราจะได้รู้เทคนิคของเขากันนะคะ น้องๆเห็นไหมว่านี่แหละคือสิ่งสำคัญของการเป็น buyer ค่ะ พี่เอไม่สามารถเป็น seller ที่ดีได้เลย ถ้าพี่เอไม่รู้ว่าเพื่อนๆ seller eBay ด้วยกันเนี่ยเขามีเทคนิคหลังการขายอย่างไร เขาใส่อะไรในสิ่งที่เราซื้อ วันนี้พี่เอมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ขายการ์ดโปเกมอนภาษาไทย พี่เอซื้อการ์ดโปเกมอนทุกวันเลย ทั้งภาษาอังกฤษ ทั้งภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เลือกที่จะซื้อกับ seller ไม่ซ้ำเลยนะคะ ซื้อแบบไม่ซ้ำเลยเพื่ออยากเห็น service mind การบริการหลังการขายของ seller ที่เขาขายการ์ดโปเกมอนกันว่าแต่ละคนเขาใส่อะไรลงไปในพัสดุ เขาใส่เทคนิคอย่างไร เห็นไหมคะ พี่เอเอาตัวอย่างมาให้กับน้องๆดู น้องๆลองดูนะคะว่าน้องๆอยากจะปรับแต่งในร้านของเราตอนที่เรา packing สินค้าอย่างไร สินค้าเห็นไหมว่าสินค้าอย่างเดียวกันเลย สินค้าอย่างเดียวกันก็คือขายอันนี้ขาย booster นะคะ booster V-Star Universe ของการ์ดโปเกมอนเนี่ยเหมือนกันทั้ง 3 คนแต่เทคนิคการ service mind การบริการหลังการขายเนี่ยแตกต่างกัน พอวันนี้เรามาเป็น seller บ้าง เราชอบคนไหนคะ คนที่ 1 คนที่ 2 หรือคนที่ 3 เราลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในร้านของเรา แล้วน้องรู้ไหมคะว่าพอลูกค้าเขาประทับใจพี่เอให้ 5 ดาวทั้ง 3 คนแหละ แต่ถามว่าพี่เอจะกลับไปซื้อคนไหนล่ะ ก็แน่นอนคนที่ 2 กับคนที่ 3 แน่นอนถูกไหมเพราะว่าคนที่2เนี่ยเขามีกระนุ้งแบบมีการ์ดให้กับเรานะ โอเคถึงแล้วพี่เอก็ไป follow เขาด้วยนะใน IG ก็ไป follow เขาดูซิว่าเขาจะถ้าเราซื้อผ่าน IG เขาจะมี service mind แบบไหน หรือราคามันจะต่างกันไหมกับบน eBay นะคะ เราก็ได้รู้อะรู้เทคนิคของคนขายอะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างร้านที่3เนี่ยพี่ต้องกลับไปซื้ออยู่แล้ว เพราะร้านที่3เนี่ยเขาเป็น Top Rated Seller ค่ะ ร้านที่ 1 กับร้านที่ 2เขาไม่ได้เป็นนะ แต่ร้านที่ 3เขาเป็น Top Rated Seller ค่ะ เพราะพี่รู้เลยว่าวิธีการในการแพ็คของเขา คือเขาใส่ซอง bubble นะ ใส่ซอง bubble อย่างดี อีกอย่างหนึ่งนะ เขามีเลขพัสดุติดตามตัวสินค้ามาเห็นไหม เขามีเลขพัสดุติดตามตัวนะคะ ฉะนั้นทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สถานะของสินค้าว่าสินค้าจะถึงเมื่อไหร่ไม่ต้องมากังวลว่าสินค้ามันจะหายอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละคือความเป็นมืออาชีพ ฉะนั้น seller คนที่3เพเฉลยให้เลยเขาเป็น Top Rated Seller นั่นเองฉะนั้นวันนี้ถ้าเราในอนาคตนะคะ เราอยากจะ sharing นะคะ เราอยากจะแชร์ Market คืออยากแชร์การขาย อยากแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาดของรายการสินค้าชิ้นนั้น ถ้าเราขายเหมือนเขา เราอยากแชร์นะ เราไม่ต้องห่วงเรื่องของราคานะ เราไม่ต้องไปตัดราคาได้เลย ถ้าเรามี service mind การบริการหลังการขายที่ดี เราใส่การ์ดเข้าไป ใส่ใจในการแพ็คสินค้านะคะ แล้วก็แล้วแต่น้องๆเลยว่าน้องจะมีเทคนิคอย่างไร พี่เอยกตัวอย่างให้กับน้องๆดูแล้วนะว่า 3 แบบวิธีการแบบนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอบหน้านะ เพจะซื้อสินค้าอย่างอื่นมาอีกนะคะ เป็นแบบ3 seller เหมือนกัน แต่เดี๋ยวอาจจะเปรียบเทียบให้ดูว่า seller ฝั่งอเมริกานะคะ เวลาเขาขายสินค้าเนี่ยเขาจะ มี service mind ยังไง หรือแม้แต่ seller ที่ออสเตรเลียนะคะ พี่ก็ซื้อจาก seller ที่ออสเตรเลียเหมือนกัน seller ออสเตรเลีย seller แคนาดานะคะ แล้วก็ seller ที่สิงคโปร์นะเขามี service mind การขายคือหลังการขายของเขาเนี่ยเขามีการแพ็คสินค้าเนี่ยอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้กับน้องๆดูในคลิปต่อไปนะคะ เพ่หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับน้องๆนะ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เอเนี่ยเอาคำถามน้องๆมาทำคลิป แล้วก็แบ่งปันให้กับน้องๆอีกนะคะเพ่ขอบคุณน้องๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ